สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำกระถางบอนไซนะครับ ก็จะเป็นทำกระถางบอนไซแบบไม่ได้เจาะรูระบายน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเสร็จแล้วก็จะทำหินเทียมด้วยนะครับ ที่จะเอามาเลี้ยงใน กระถางใบนี้นะครับ เดี๋ยวมาลองทำไปด้วยกันเลยนะครับ หลังจากที่ผมขึ้นปูนเสร็จนะครับ ก็จะใส่เหล็กเข้าไปนะครับ ผมจะใส่เข้าไป2เส้นนะครับ ตรงก้นกระถางแล้วก็ตรงขอบปากกระถางนะครับ พอใส่เหล็กเสร็จก็มาตกแต่งกันครับผม ก็จะเป็นการตกแต่งแบบง่ายๆนะครับทำแบบง่ายๆก็คือใช้ แปรงทาสีนะครับ ปัด เอาแบบง่ายๆเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดซับตะไคร้ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปนะครับ ครับผมหลังจากที่ทำกระถางเสร็จปล่อยให้แห้งนะครับ ทิ้งไว้ 12 ชั่วโมงก็มายกออกนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ พอทำกระถางเสร็จเดี๋ยวผมจะไปทำหินเทียมกันต่อเลยนะครับ ก็จะขึ้นโครงด้วยเหล็กแบบนี้นะครับ ก็ใช้ อิฐมวลเบานะครับเป็นฐาน แล้วก็ เอามุ้งลวดนะครับมาพันกับเหล็กที่เราตั้งไว้นะครับ ผสมปูนนะครับ ปูนก็จะเป็นปูนเค็มนะครับ เทราดลงไปนะครับ ก็ตกแต่งนะครับ ใช้เทง่ายๆแบบนี้เลยครับ ใช้แปรงเหมือนเดิมนะครับ แปรงทาสีนะครับ ตกแต่งนะครับ พอแห้งดีแล้วเราก็เอามาทาสีนะครับ ก็จะเป็นรองพื้นด้วยสีดำนะครับ สีดำผมจะลง2รอบนะครับ เป็นสีรองพื้น พอเราลงสีดำเสร็จก็มาลงสีขาวครับ ก็จะเริ่มเห็นความสว่างแล้วนะครับ พอเราลงสีขาวไป พอเราลงสีขาวแห้งเสร็จนะครับ เราก็จะมาเคลือบสีกระถางกันนะครับ เพิ่มความเงานะครับ ก็จะเป็นการทำครั้งแรกของผมนะเหมือนกันนะครับ ก็ลองจินตนาการออกมานะครับว่าการเลี้ยงบอนไซลองเลี้ยงแบบ ไม่ได้ใช้ดินนะครับ จะลองเลี้ยงแบบ ใช้น้ำเลี้ยงลองดูนะครับ ต้นไทรต้นกลางแบบนี้ครับ ผมว่าน่าจะเลี้ยงได้ครับ ครับผมพอสีแห้งนะครับ สีแห้งเสร็จแล้วก็เอาต้นไม้มาพันกับหินเทียมนะครับ ผมจะใช้เป็นต้นกลางนะครับ ส่วนในกระถางของเขาพอเติมน้ำลงไปเดี๋ยวผมจะหาปลาสอดมาเลี้ยงด้วยนะครับ ก็มาทดสอบดูนะครับ มาเลี้ยงไปด้วยกัน ศึกษาไปด้วยกันครับ ว่าเขาจะอยู่หรือว่าเขาจะไม่อยู่นะครับ ระหว่างการใช้ น้ำเลี้ยง บอนไซนะครับ ว่าเขาจะอยู่ได้หรือเปล่านะครับ หรือว่าจะตายนะครับ ครับผมมาเข้าลวดกันครับ เดี๋ยวผมจะเก็บไว้ทุกกิ่งก่อนนะครับ ผมจะยังไม่ตัดออกนะครับ เดี๋ยวดัดไว้ก่อนครับ ถ้ายังไงก็อนาคตก็ค่อยมาว่ากันอีกรอบนึงนะครับ ส่วนตอนนี้มีกี่กิ่งผมเก็บไว้หมดครับ เก็บแล้วก็ดัดนะครับ ส่วนกิ่งนี้ผมก็จะดัดแล้วก็ทำเป็นกิ่งตกไว้นะครับ ส่วนกิ่งนี้ก็จะทำเป็นกิ่งตกไว้เหมือนกันครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ก็หลังจากที่ดัดเสร็จก็เติมน้ำเข้าไปครับ เติมน้ำให้เต็มเลยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการทำกระถางบอนไซนะครับ แล้วก็เอาต้นไม้มา พันกับต้นนี้นะ